ขอบคุณค่ะพ่อฐาแม่เดือน
ไม่เป็นไรลูกครับขอบคุณครับทานให้สนุกลูกครับ
อสูรและความชั่วร้ายแพร่กระจายไปทั่วทั้งสามโลก เทพทั้งหลายอ่อนกำลังลง เทพทุกองค์จึงรวมตัว
สวัสดีครับแม่เดือน
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์กีฬาบางมดอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาดูน้องฟิวซ้อมนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ขนของมาเพียบเลยมีอะไรบ้าง
ไก่ KFC
อันนี้คือซื้อมาฝากเด็กๆในทีมที่เขามาซ้อมกันนะแม่เนาะ
ใช่ ค่ะ
แล้วส่วนพ่อฐาเองนะครับก็นี่เอาลำโพงมา support อีกแล้ว
อ่า
ลำโพงก็บอกว่าของต้องใช้เพราะว่าต้องเอามาเปิดแล้วก็ซ้อมใช่ไหม
เขามีลำโพงอันเล็กเสียงมันไม่ค่อยได้ยินเขาเลยเอาอันใหญ่
ครับ ได้เลยครับวันนี้ก็แม่เดือนเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับซื้อของมาฝากเด็กๆนะเขาคงดีใจกันแน่เลยแม่
ไปคงหิวแล้วแหละ
น้องฟิลก็ซ้อมอยู่ที่นี่ยาวๆเลยนะครับทั้งอาทิตย์นะครับแล้วก็เราเป็นผู้ปกครองอะไรที่ support ได้เราก็ support นะครับไปเดี๋ยวตามดูกันครับ เขาเห็น KFC แล้วเขาจะกรี๊ดกันเปล่า <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูกัน
ไม่รู้มาดู
แต่ก็หนักหน่อยวันนี้แล้วก็เดี๋ยว รอเขาจะเลิก 3 ทุ่มเหมือนเดิมนะแม่เนาะเขาอยู่ตรงไหนก่อน
ที่เดิมที่เดิม
ที่เดิมก็คือในโดมอ่ะนะ
ใช่
ไปเดี๋ยวไปดูกันครับลำโพงมาแล้ว อ่ะไป นี่ <laughs> พอไหมอะแม่ พอเปล่า มีกี่คนเนี่ย
ไม่มันร้อนๆเลยนะลูกไม่กินเหรอ ซ้อมก่อนเขาบอกไม่กี่คนนะลูก มันมี20แล้วมีไอ้นั้นนะวิงแซ่บ
น้องเฟย์เป็นไงฮะ
ยังไม่ได้ซ้อมเลยค่ะรอลำโพง
รอ
รอมาชั่วโมงนึง
ลำโพง
จริงเหรอ
ใช่
รอไก่เนี่ยนานรู้เปล่า
เขาขอโทษ
<laughs> ถ้าผิดก็ผิดที่รอคิวไก่ไก่ไม่ผิดหรอก ตามนั้นทุกคนเดี๋ยวตามดูกันดูเขาซ้อมกันนะแม่นะเดี๋ยวรอดูเด็กๆเขาซ้อมกันนะแม่ดูแล้วเขาตั้งใจมากเขาต้องใส่สนับเข่าแล้วเดี๋ยวเข่าเขาเจ็บใช่ไหม
แต่วันแข่งจริงเขาไม่ได้ใส่นะ
เดี๋ยวรอดูกันนะ น้องเฟลวันนี้มาครบไหมลูก วันนี้มาครบเลยเหรอ
แล้วหนูจะให้แม่ไปซื้อเป๊ปซี่ให้ไหม
ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวมันจะช้าไปต้องซ้อมแล้ว
อ่าได้
ได้ค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเด็กๆเขาแม่เดี๋ยวเรารอดูแล้วกัน
ได้
เนาะ
ในปีพ.ศ. 2
น้องฟิวซ้อมเพลงอะไรอยู่ลูก
ถ้าเปิดจ้า ของตอนบ่าย
ตอนนี้นะน้องๆก็มาซ้อมกันในโดมนะครับหลายทีมมากนะทุกคนแล้วก็หลายโรงเรียนด้วยนะครับ เอาล่ะทุกคนตอนนี้น้องๆก็มากันหลายคนนะครับแม่เดือนบอกว่าเดี๋ยวสั่งไก่มาเพิ่มให้กับน้องๆหน่อยครับไปแม่เดือนบอกว่าไม่พอกินนะครับน้องๆมากันเยอะนะครับ ไปสั่งเพิ่มให้อีกนะครับมาแม่เดือน อันนี้สั่งเพิ่มมาเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่แม่เดือนบอกว่ากลัวเด็กๆไม่พอกินนะครับมากันเยอะวันนี้ แม่เดือนใจดีมาก เดี๋ยวไปรอดูเด็กๆเขาซ้อมกันต่อนะวันนี้เขาอาจจะต่อเหมือนต่อท่ากันนะพ่อก็เรียกไม่ถูกนะ แต่เหมือนอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับได้มีชุดหนึ่งเดี๋ยวเลี้ยงเด็กๆกัน
เห็นวันนี้เขามาเยอะไง
ใช่แล้วก็ดูว่าน่าสงสารนะดูเหนื่อยนะ เลิกเรียนแล้วก็ต้องมาซ้อมมันต่อ
ใช่
แต่ก็อย่างที่บอกแหละก็มันเป็นความสุขของเด็กๆเขาครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่มันคือกีฬาสีปีนึงมีครั้งหนึ่ง
ใช่แล้ว
ถือกำเนิดจากความสมดุล แต่พลังของทั้งคู่แสงและเงาสร้างและทำลาย ทั้งหมดหมุนเวียนเป็นวัฏจักรแห่งธรรมะ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ความมืดเริ่มแข็งแกร่ง อสูรและความชั่วร้ายแพร่กระจายไปทั่วทั้งสามโลก เทพทั้งหลายอ่อนกำลังลง เทพทุกองค์จึงรวมตัวกันเดินทางขอความช่วยเหลือจากพระแม่อุมาเทวี เมื่อพระแม่เห็นทุกสรรพสิ่งถูกกดขี่ พลังแห่งความกรุณาจึงในห้วงว่างที่ไร้กาลเวลา ไม่ปรากฏฟ้าไม่ปรากฏการรวมกันของทั้งแสงจุดให้สรรพชีวิตเริ่มต้นเดินทางโลกถือกำเนิดจากความสมดุล แต่พลังของทั้งคู่ ในห้วงว่างที่ไร้กาลเวลา ไม่ปรากฏฟ้าไม่ปรากฏดิน เริ่มต้นเดินทาง โลกถือกำเนิดจากความสมดุล แต่พลังของทั้งคู่ แสงและเงาสร้างและทำลาย ทั้งหมด
เดือนตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับเด็กๆเขาก็ หยุดซ้อมละเดี๋ยวน่าจะทาน KFC ที่เราซื้อมาให้นะ
ใช่
เดี๋ยวดูกันนะทุกคน นี่เลยนะตอนนี้น้องๆก็เหมือนประชุมกันอยู่นะครับน่ารักมากแม่มันเหมือนการฝึกแบบ อยู่สังคมอ่ะ พ่อที่ผ่านคำพูดไม่ถูกถ้าพ่อพูดผิดไงพ่อขออภัยนะพ่อมีความรู้สึกว่ามันมีความเคารพกันในกลุ่ม
อือฮึ
เนาะ
เขาก็เหมือนแบบอะไรอะ เหมือนมาซ้อมด้วยกันก็ต้องแบบว่า มีระเบียบวินัย
ใช่เพราะไม่มีครูมาคุม
ใช
ต้องเคารพซึ่งกันและกันใช่ไห่ม
่ ใช
ดีนะถือว่าดีนะ
เหมือนต้องเคารพคนที่ฝึกอะเขาเรียกอะไร head อะแม่ก็ไม่รู้หรอกเออ
อ่า
นั่นแหละ
ก็ถือว่าดีนะจะไม่เถียงกันจะไม่ทะเลาะกันพี่
ใช่ อืม
สั่งอะไรน้องๆก็ทำตามอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าดีนะ
ใช่
ปองดองกันดีจังเลย เหมือนตอนนี้เขานั่งพูดนั่งคุยกันอะเหมือนบทสรุปของแต่ละวันเนี่ย
ใช่ว่า
ว่าเป็นยังไงบ้าง
เราก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับ ถือว่าดีเนาะ ประสบการณ์ชีวิตนะครับ ไม่เป็นไรลูกครับขอบคุณครับทานให้สนุกลูกครับนี่เขาซ้อมมันเสร็จแล้วแล้วก็ได้ทาน KFC กันเฮ้ย
ใช่
เขาน่ารักนะเขาขอบคุณเราด้วย พรุ่งนี้เลี้ยงอีก <laughs> ล้มละลายทุกคนไม่มาแบบวันก่อนมาไงแล้วมีความรู้สึกว่าเอ้ยน้องๆเขามากันหลายคนแล้วก็ เหมือนไม่ได้เตรียมอะไรมากินใช่ไหม
ใช่
วันนี้เรามาเราก็เลยเอา KFC มาฝากเด็กๆกันดีกว่าให้เด็กๆได้อิ่มท้องกันเป็นไงแม่มีความสุขไหม
ได้ ก็มีความสุขก็ถือว่าเราแบบ
เนาะ เลี้ยงลูกๆ
ซ้อมเหนื่อยแล้วก็ได้กินของอร่อยก่อนกลับบ้าน
ก็ถือว่าดี
ใช่
ได้งั้นเดี๋ยวรอให้เขาทานอะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวน้องฟิวกลับมาเดี๋ยวมาถามว่าวันนี้เป็นไงมั่ง
ใช่แล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้ว
เนาะ ใช่ครับผมเดี๋ยวตามดูกันครับ
ค่ะ
สวัสดีจ้าลูก เอาล่ะน้องฟิวครับวันนี้เป็นไงมั่ง
อิ่มอร่อยจ้า
หรอแล้วซ้อมเป็นไงมั่ง
บ๊ายบายวันนี้ซ้อมก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นมีแต่ที่โรงเรียนที่ต้อง run เช้า run บ่ายแล้วก็มาเก็บซาวที่นี่เพราะว่าจะแข่งแล้วแต่ว่าซาวยังไม่เสร็จเลย
หรอ
ใช่มันก็คือซาวเปิดซาวปิด มีทงมีท่าอะไรอย่างงี้
วันนี้ถือว่าเป็นไงมั่งความพร้อมเพรียง
เฮ้ย
งงอยู่
มันต้องรอดูไหมวันนี้มันปล่อยท่าวันแรกไง แล้วก็แบบเสียงมันเบาด้วยเสียงรอบข้างอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราดูมันจริงว่าจะเป็นไง
อ๋อ ได้ค่ะก็ตามดูกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้มาอัปเดตแบบเบาๆไปก่อน
เบาๆใช่เพราะว่าหนักๆน่าจะเป็นวันศุกร์กับวันพฤหัส
อยากเห็นแล้วอะ
โอ้ยตื่นเต้นจะแข่งแล้วทุกคนจะไม่ได้นอนแล้ว
<laughs> โอเคได้ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะ
ค่ะ
พบใหม่คลิปหน้าครับ